สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
ับ
ะ
สวัสดีน้องๆนะครับ น้องๆทราบไหมครับว่า น้องๆเรียนคณิตศาสตร์ไป น้องเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
อ่า
ทราบไหมครับทราบไหมครับ
วันนี้นะคะพวกพี่จะมาพูดถึงการนำคณิตศาสตร์ไปใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่อง
เรื่องอะไรเอ่ยเรื่องอะไรครับพี่แชมป์
ความน่าจะเป็น
ความน่าจะเป็น
แน่แม่
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า เราใช้ ในชีวิตประจำวันยังไงบ้าง พี่แชมป์พี่ต้องคะไม่หนาวกันเหรอคะทำไมไม่ใส่เสื้อกันหนาว
นี่ ครับ ช่วง เมื่อวานเนี่ยมันยังร้อนอยู่เลยนะ
เออ ก็จะเอาเสื้อกันหนาวมาก็ไม่รู้จะเตรียมมาวันไหน วันนี้โคตรหนาวเลย เสื้อกันหนาวก็ไม่ได้เอามาทำไง
แต่แล้ว
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะเนี่ยว่าวันไหนจะหนาววันไหนจะร้อนวันไหนฝนตก
นั่นสิครับ ต้องถามไว้ครับเนี่ย
โอ้มันมีวิธีอยู่ครับ ก็
อ๋อ
การพยากรณ์อากาศนะครับ เรา จะดูตามทีวีใช่ไหมครับ ว่า พรุ่งนี้อากาศจะเป็นยังไง วันต่อไปอากาศจะเป็นยังไง แบบสมมุติว่าถ้าพรุ่งนี้อากาศจะหนาวลง
อืม
เราก็ควรเตรียมเสื้อกันหนาวไว้ครับ หรือฝนจะตกร้อยละ90%อะไรแบบเนี้ย เราก็จะต้องเตรียมตัวไว้ แต่ถ้า ฝนจะตกประมาณร้อยละ10%อย่างเงี้ย
ครับ
โอ้เราก็ไปเที่ยวได้แล้วครับตอนนั้น
อ๋อพูดถึงโอกาสความน่าจะเป็นที่ฝนจะตกฝนไม่ตก
ใช่ครับ ใช่
ร้อนหนาว
เรียกได้ว่าความน่าจะเป็นมีส่วนช่วยในการวางแผนในชีวิตประจำวันเราเนาะ
ใช่ ใช
อ๋อ่
ครับ
ถือว่ามีอิทธิพลมากสำหรับชีวิตเรา ดังนั้นเราต้องรู้จักความน่าจะเป็นเอาไว้
อ่า ต่อมา
เรื่องต่อมาก็คือการซื้อหวย เห็นพ่อแม่ผู้ปกครองซื้อไหมครับ เป็นอย่างไรนะครับทำไมพ่อแม่ถึง
ถูกค่ะ
ซื้อไม่ถูกสักที ก็เพราะว่าการซื้อหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลใช่ไหมมีอยู่6หลัก6หลักรวมกับเลข0อีก6หลัก ครบ1ล้านตัวพอดี1ล้านตัวถ้าเราซื้อมา1ใบโอกาสที่เราจะถูกก็คือ1ในล้าน
ปาดโธ่
โอ้
นั่นหมายความว่า
น้อยมาก
ถ้าเราซื้อมาเพียง1ใบโอกาสที่เราจะถูกคือน้อยมากถูกไหมครับ
ใช่ครับ
1 ในล้าน แต่มันก็มีหลายรางวัลแต่ยังไงก็เมื่อซื้อไปแล้วก็ได้ไม่คุ้มเสียอยู่ดีเช่น รางวัลเลขท้าย2ตัว เลขท้าย2ตัว โอกาสที่เราจะถูกก็คือ1ใน1ใน100ก็ยังน้อยอยู่ดีใช่ไหมครับ ถ้าเราซื้อ50ตัว โอกาสที่จะถูกก็คือ50ส่วนด้วย100ก็คือ50ใน100หรือ1ส่วน2นั่นเอง
ครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียว
แต่ยังไงก็ได้ไม่คุ้มเสียอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้น เราใช้ความน่าจะเป็นเรื่องนี้ เอามาตัดสินว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อได้
อื ม
ยังไงเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นการพนัน ไม่สมควรที่จะซื้ออยู่ดีนะครับ
จริงครับจริงจริง
ใช้วิจารณ ญาณนะคะ
ใช่ครับใช้ความรู้ในเรื่องความน่าจะเป็นมาใช้ในชีวิตเรานั่นเอง และเรื่องต่อไปครับ
ต่อมาค่ะ พี่ๆเคยเตะบอลกันหรือเปล่าคะ
เตะบอล
โอ้ กีฬาสุดฮิตแล้วสุด
ไม่เคย
ยอด
อะไรครับกีฬาอะไร
ลิเวอร์พูล
ฟุตบอลไงครับ
ลิเวอร์พูล
ที่เจ๋งๆหรือเปล่าคะลิเวอร์พูลที่
อ๋ออ๋อ ที่แพ้แมนยู
โอ้ที่โดนไป 3-1 เมื่อคืน
โอเคค่ะ
เอาหนึ่ง
แล้วเหรอ
ในการเตะบอลนะคะ
ครับผม
เนี่ยก่อนการแข่งขันทุกครั้งเนี่ยกรรมการเขาจะให้ตัวแทนของทั้งสองทีม
ทั้งสองทีม
ออกมาให้มาเสี่ยงทายดูว่าการโยนที่กรรมการจะโยนเหรียญเนี่ย
อ่า อืม
เหรียญจะออกหัวหรือว่าก้อย ซึ่งคนที่ทายถูกน่ะจะได้สิทธิ์เลือกก่อนก็คือเลือกระหว่าง
เลือกก่อน เลือกแดน
กับ
กับ
คิกออฟ เริ่มเตะ
อ่าอ่า
อ่า
เป็น
เริ่มเตะก่อน
อ๋อ
คนเขี่ยบอลซึ่งโอกาสที่เราจะได้เลือกก่อนนะคะก็คือ50 ส่วน 50ก็คือ 1 ต่อ
อ่า
1เพราะว่าเหรียญน่ะมีโอกาสขึ้นได้แค่2หน้าก็คือหน้าหัวกับหน้าก้อยเท่านั้น
อ๋อ
แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะเคยดูบาสเกตบอลกันไหมคะ
บาสเกตบอล
ก็เคยเห็นผ่านๆในทีวีนะครับ
NBA เนาะ
ไม่เคยเล่นเหรอพี่ อ้าวเชยจังเลย
อ่ะโอเคค่ะ
อ่าโอเค
ก็จะสังเกตเห็นว่านักบาสเกตบอลมืออาชีพเนี่ย
ครับ
เขาจะ ใช้ความน่าจะเป็นในการประเมินคร่าวๆว่า คือเขาถนัดเส้นทางไหนเขาก็จะไปทางนั้นในการที่จะชูตลูก แล้วก็จะหลีกเลี่ยงทางที่เหมือนกับมีคนตัวใหญ่ๆกันอยู่เนี่ยก็จะไม่ไปทางนั้น
อ๋อ อ๋อ
เขาคิดถึงระดับนั้นเลยเชียว
ใช
คือใช้ความน่าจะเป็นในการ
่
ชูตลูกบาสหรือเลือกเส้นทางเพื่อจะไปชูต
ใช
โอ้โห
่
เรื่องต่อไปนะครับก็เป็นความน่าจะเป็น
ในการแพทย์
ครับเรามาดูนะครับว่ามันจะเกี่ยวข้องกันยังไงทางการแพทย์นะครับความน่าจะเป็นก็จะเกี่ยวข้องกับการ เปอร์เซ็นต์ในการ ผ่าตัดหรือในการทำการรักษาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับว่าจะมีเปอร์เซ็นต์การรักษาเป็นยังไงว่าโอกาสสำเร็จจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ทำให้เราตัดสินใจว่าเราจะเลือกวิธีนี้ดีไหมจะเลือกวิธีไหนในการรักษาครับอย่างเช่นการผ่าตัดไส้ติ่งนะครับก็เปอร์เซ็นต์การผ่าตัดนี่ก็จะเหมือนกันทั่วโลกนะครับทุกโรงพยาบาลก็จะเป็น
ครับ
เปอร์เซ็นต์การรักษาความน่าจะเป็นในการรักษาหายเท่ากันมาตรฐานเท่ากันทุกโรงพยาบาล
มาตรฐาน
ทั้งโลกนะครับก็สมมุติว่าการผ่าตัดไส้ติ่งก็ความน่าจะเป็นที่จะสำเร็จก็ประมาณ ก็เป็น 99% นะครับก็จะมี 1% ทุกการผ่าตัดนะครับเผื่อว่าจะมีเหตุการณ์ที่ ไม่คาดคิดเกิดขึ้นหรือว่ารักษาผิดพลาดหรืออะไรยังไงทุกการผ่าตัดก็จะมีความน่าจะเป็นที่จะ รักษาไม่หาย 1% เสมอ
เปอร์เซ็นต์เท่านั้น
อ๋อ 1% 1%
ตอนแรกผมคิดว่าจะสุ่มลงมีดใส่คนไข้ซะอีกนะครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แล้ว
นะครับ
อันนั้นก็โหดเกินอย่างนี้นะ
อ๋
อ๋อ
ครับ
ทีนี้ เราเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าความน่าจะเป็นเนี่ยมีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันเราในหลายด้านเลยทีเดียว
นี่ไม่ใช่แค่นี้นะครับ อันนี้แค่ตัวอย่าง 4 อย่างเท่านั้นเอง แต่จริงๆแล้วคือรวมเกือบทุกอย่างในชีวิตประจำวันเราก็สามารถเป็นความน่าจะเป็น่ได้หมดเลยนะครับ
ใช เหมือนจับฉลากปีใหม่เงี้ยก็ใช่นะ
ก็ใช่การจับฉลากการจับสีกีฬาอะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
การเลือกเครื่องแต่งกายของเราในแต่ละวันเนี่ย
อืม
ทีนี้ความน่าจะเป็นเนี่ยคืออะไรคะ
คืออะไร
และหาได้ยังไงอ่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไง
นั่นสิครับ
อืม
งั้น เราไปเรียนรู้กันเลย
ไปเลยค่ะ ไปเลย ไปเลย
ครับต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องความน่าจะเป็นกัน ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องความน่าจะเป็นนะครับ เราต้องรู้จัก sample space ก่อน หรือว่าผลที่เป็นไปได้ทั้งหมด เช่น การโยนเหรียญ1เหรียญ1ครั้ง โอกาสที่จะขึ้นก็คือหัวหรือก้อย มีอยู่กี่เหตุการณ์ครับ 2 เหตุการณ์ แสดงว่าเราจะได้จำนวนของ sample space คือ 2 นั่นเอง NS อ่านว่าจำนวน sample space ตัวอย่างต่อมาก็คือการโยนลูกเต๋า1ครั้ง โอกาสที่ ผลจะเป็นไปได้ทั้งหมดคือ กี่อย่างครับ 6 อย่าง 1 2 3 4 5 6 นั่นก็คือจำนวน sample space เท่ากับ 6 นั่นเอง ต่อไปนะครับเราจะมาดูผลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เช่น โยนเหรียญ1ครั้ง โอกาสที่จะขึ้นหัว ก็มีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือจำนวนของเหตุการณ์คือ 1 ดังนั้นหากถามว่า ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่จะขึ้นหัว นั่นก็คือ จำนวน ของเหตุการณ์ส่วนด้วยจำนวนของ sample space ที่เราหามาก่อนหน้านี้นั่นก็คือ1ส่วน2นั่นเองนะครับ ก็คือจำนวนเหตุการณ์ส่วนด้วยจำนวน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั่นเองคือ1ส่วน2และมาดูสุดท้ายนะครับ การโยนลูกเต๋า1ลูก1ครั้ง โอกาสที่จะขึ้นหน้า3กับหน้า4มีกี่ครั้ง ก็คือมี2ครั้งถูกไหมครับ และ จะกล่าวได้ว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ ที่จะขึ้นหน้า3กับหน้า4นั่นก็คือ2ส่วน6ก็คือ sample space เป็น6ถูกไหมครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือ2นั่นก็คือ2ส่วน6หรือทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำคือ1ส่วน3จะเป็นของเหตุการณ์ที่จะเกิดหน้า3กับหน้า4ในการโยนลูกเต๋า1ลูก1ครั้งนั่นก็คือ1ส่วน3นั่นเองครับ
เห็นไหมล่ะครับน้องๆความน่าจะเป็นมันไม่ยากอย่างที่คิด หวังว่าน้องๆคงจะใช้ความรู้ความน่าจะเป็นนี้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง
จะเห็นว่าคณิตศาสตร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย เป็นเรื่องที่ เราใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันนะคะ
ใช่ครับ ขอให้น้องๆตั้งใจเรียนคณิตศาสตร์นะครับมันไม่ยากอย่างที่คิด
ใช่ไม่ยากเลย
สำหรับวันนี้พวกพี่ๆขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย